สับประรดสรรพคุณยาวิเศษพอพูดถึงผลไม้ที่มีตารอบตัวเพื่อนๆจะต้องนึกคือสับประรดกันอย่างแน่นอนใช่ครับสับประรดครับมีประโยชน์ต่อสุขภาพมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราครับที่เพื่อนๆทานกันอยู่ครับแล้วรู้ไหมว่าประโยชน์ของสับประรดมีอะไรกันบ้างครับผมก็ได้รวบรวมข้อมูลต่างๆครับเกี่ยวกับประโยชน์ของสับประรดมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนครับ 1. รักษาข้ออักเสบครับ ในสับปะรดครับมีเอนไซม์โปรตีนครับที่เรียกว่าโบมิเลนครับเป็นสารชนิดที่พบได้ทุกส่วนของสับปะรดครับไม่ว่าจะเป็นใบลำต้นหรือผลนะครับเพื่อนๆแล้วก็พบสาร มากที่สุดครับในแกนของสับปะรดครับใครนะครับที่ทานสับปะรดและไม่ค่อยชอบทานแกนครับรีบหา มาทานเลยนะครับผมทั้งสับปะรดและก็แกนครับเพราะว่ามันมีหน้าที่ ช่วยย่อยโปรตีนและเพิ่มการดูดซึมของสารอาหารครับมีฤทธิ์ต้านการอักเสบที่รุนแรงครับลดการข้ออักเสบได้นะครับเพื่อนๆ ในสับปะรดครับ 2. เพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายของเรานะครับเพื่อนๆสับปะรดครับเป็นแหล่งครับที่อุดมไปด้วยสารและวิตามินต่างๆนะครับที่ช่วยลดความเจ็บป่วยและกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายครับโดยการกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวและทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระครับทำให้ป้องกันยับยั้งโรคต่างๆได้ดีครับแค่เราทานสับปะรดในทุกๆวันนะครับเพื่อนๆ 3. ช่วยรักษาบาดแผลนะครับ หนึ่งในประโยชน์ครับที่เรามองข้ามไปครับในสับปะรดครับเพราะว่ามันมีวิตามินซีครับวิตามินซีนะครับมีบทบาทสำคัญในการสร้างคอลลาเจนนะครับเพื่อนๆนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมวิตามินซี ถูกมองว่าเป็นวิตามินที่บำบัดเพราะว่าคอลลาเจนในฐานะโปรตีนที่สำคัญของผนังหลอดเลือดนะครับผิวหนังอวัยวะต่างๆและกระดูกวิตามินซีในสับปะรดครับจะช่วย รักษาบาดแผลและการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วครับพร้อมกับปกป้องร่างกายของเราครับกับการติดเชื้อและการเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับเพื่อนๆ 4. ป้องกันและยับยั้งมะเร็งนะครับเพื่อนๆป้องกันมะเร็งปากมะเร็งลำคอมะเร็งเต้านมครับเพราะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระครับเช่นวิตามิน A เบต้าแคโรทีนแล้วก็สารฟลาโวนอยด์แมงกานีสครับในปริมาณที่สูงครับที่นะครับ ช่วย กำจัดแล้วก็ยับยั้งนะครับ สารต้านอนุมูลอิสระครับที่เกิดจากการเผาผลาญในเซลล์มีประสิทธิภาพออกฤทธิ์ป้องกันมะเร็งต่างๆได้นะครับเพื่อนๆทุกคน 5. ช่วยในระบบการย่อยอาหารของเราให้ดีครับ การกินสับประรดบ่อยๆครับจะช่วยป้องกันจากภาวะปัญหาสุขภาพมากมายครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาท้องผูกท้องเสียหรือลำไส้แปรปรวนครับ ดาวน์ซินโดรมหรือว่าหลอดเลือดการแข็งตัวของหลอดเลือดต่างๆครับรวมทั้งความดันโลหิตสูงสับประรดครับอุดมไปด้วยเส้นใยที่ส่งเสริมระบบการย่อยทางเดินอาหารครับช่วยกระตุ้นการย่อยครับช่วยลดการอักเสบในกระเพาะอาหารและก็ท้องร่วงได้ครับแค่เรารับประทานสับประรดให้บ่อยๆนะครับเพื่อนๆ 6 ป้องกันหวัดครับ ในสับปะรดครับมีวิตามินซีและก็เอนไซม์ครับช่วยป้องกันและรักษาโรคทางเดินหายใจครับกำจัดเมือกเสมหะที่สร้างขึ้นในระบบทางเดินหายใจและโพรงของไซนัสของเราทำให้เวลาที่เราเป็นหวัดครับจะช่วยลดอาการไอลดอาการเสลดต่างๆและทำให้เราหายจากการเป็นหวัดได้เร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆ 7. ดูแลช่องปากของเราครับ สับปะรดครับมีสารต้านอนุมูลอิสระครับช่วยป้องกันโรคมะเร็งในช่องปากได้ครับคุณสมบัติครับที่ให้รสฝาดช่วยกระชับเหงือกและฟันครับเรียกได้ว่าเป็นยาสมานแผลที่มีประสิทธิภาพมากๆครับมักใช้เพื่อแก้ปัญหาการคลายตัวของฟันและการหดตัวของเหงือกได้อีกด้วยนะครับแค่เราทานสับปะรดให้ได้ในทุกๆวันนะครับ 8. ช่วยดูแลดวงตาของเราครับเพื่อนๆดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดของร่างกายของเราครับซึ่งสับปะรดมีความสามารถในการปรับปรุง วิสัยทัศน์และการดูแลสุขภาพของดวงตาของเราครับป้องกันการเสื่อมสภาพของเม็ดสีที่อยู่ในดวงตาของเราครับโดยใช้ประโยชน์จากสารเบต้าแคโรทีนที่อยู่ในสับปะรดครับช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ที่ช่วยในการมองเห็นของเรานะครับเพื่อนๆ 9. ควบคุมความดันโลหิตสูงและดูแลหัวใจของเรานะครับเพื่อนๆสับปะรดครับเป็นแหล่งของแร่ธาตุโพแทสเซียมครับการขาดโพแทสเซียมนี้ก็อาจทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของเราได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าโพแทสเซียมช่วยลดความตึงเครียดและความเครียดของหลอดเลือดของเราครับเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายป้องกันการอุดตันของเลือดและลดการสะสมคราบจุลินทรีย์ในหลอดเลือดแดงป้องกันหัวใจวายและดูแลหัวใจของเราได้นะครับเพื่อนๆทุกคน